ไปทำความรู้จักกับตอ Euphorbia และก็ตอที่ไว้ graft Cactus กันค่ะ มาถึงตอ Euphorbia ก่อนนะคะ ชนิดแรกเลยที่ปาจะทำความรู้จักก็คือแบบเป็นตอแลคเตียค่ะ ตอแลคเตียเนี่ยนะคะ จะไว้ graft พวก Euphorbia ค่ะ ขนาดที่ graft ได้ก็ประมาณ1คืบขึ้นไปอะไรแบบนี้นะคะ ส่วน การขยายพันธุ์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัดชำหน่อมากกว่าค่ะ แล้วก็เวลาชำเสร็จเงี้ยปาก็จะไว้แบบแดดร้อยฝนร้อยได้เลย ต้นใหญ่ก็จะประมาณลักษณะในภาพอะนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวแลคเตีย White Ghost นะคะ ลักษณะต้นก็จะเป็นสีขาวค่ะ ตรงยอดบางทีก็อาจจะเป็นสีชมพูได้นิดนึง โตช้ากว่าแลคเตียตัวเขียวนะคะ แต่ก็มีความสวยงามมากกว่าค่ะ อันนี้เอาไป graft ได้ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ค่อยนิยมปาเคยลอง graft แล้วมันส่งค่อนข้างช้า อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาสีขาวนะคะ แนะนำว่าแบบไว้ประดับอย่างเงี้ยก็จะสวยงามมากกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ปาบอกนะคะ ว่ายอดเขาจะเป็นสีชมพูอย่างนี้ มันก็ดูน่ารักดีเนอะ เราตัดเป็นแบบเป็นตามที่เขาแตกกิ่งออกมา แล้วก็เอามาชำได้ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นตัวสลักไดด่างนะคะ สลักไดด่างอันนี้ปาก็ชอบ จริงๆชอบสุดเลยในตอ Euphorbia นะคะ เพราะว่าต้นเขาเนี่ยจะเป็นสีเหลือง แล้วก็มีลวดลายสีเขียวนะคะ เวลาขยายพันธุ์ก็เหมือนกันเลย คือการชำหน่อนะคะ ก็จะตัดเป็นตามที่เขาแตกกิ่งออกมาแล้วก็มาชำค่ะ ส่วนตัวเขียวอย่างเงี้ยที่ปาจับอยู่ ถ้าออกมาเป็นตัวเขียวเราก็สามารถเอาไป graft ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเห็นในแบบที่เขาไว้ graft ไม้จากจีนอะไรเงี้ย ก็จะมีที่ใช้ตอตัวนี้บ้างนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นสลักไดด่างอยู่นะคะ เนี่ยเอามาแต่งบ้านได้ เวลาตัดอยากให้มันแตกกิ่งเยอะๆก็สามารถตัดครึ่งได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาเป็นตอที่ใช้ graft Cactus นะคะ อย่างแรกที่ปาจะทำความรู้จักก็คือเป็นตอลิเทโลนะคะ อันนี้จะเป็นต้นใหญ่เลย วิธีการขยายพันธุ์ตอลิเทโลอะค่ะ แล้วก็จะใช้วิธีการชำหน่อนะคะ แล้วก็เพาะเมล็ด ชำหน่อ หน่อเขาก็จะออกมาตามตาแบบนี้ แต่ต้องเป็นต้นใหญ่หน่อย หรือว่าถ้าเป็นต้นเล็กเราต้องตัดยอดนะคะ ถึงจะแตกหน่อได้ เราก็เอามาชำได้ค่ะ ส่วนพวกลิเทโลเนี้ยค่ะ ก็จะเหมาะสำหรับการ graft พวก มีพวกเลนต้าก็ graft ดีค่ะ โรบิเวียอะไรเงี้ยก็ graft ดีค่ะ อันนี้เป็นตอลิเทโลนะคะ ในภาพอะเป็นตอลิเทโล แล้วก็หัวที่ graft ก็เป็นลิเทโลด่าง ปาก็ graft ต่อกันนะคะ อันนี้ก็เป็นหน่อที่ออกมานะคะ อย่างเงี้ยเราก็เอาไปชำได้เลย เหลืองๆที่เห็นก็เป็นลิเทโลด่างนะคะ ที่เราต่อยอดไว้ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ อันเนี้ยที่ graft เพราะว่าหวังว่าจะให้หน่อที่ออกมาเป็นหน่อด่างมันก็ประสบผลสำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้างนะคะ ส่วนถ้ามันเขียวล้วนเนี่ยเราก็ไป graft ได้เลยไม่มีปัญหา ถ้าเป็นด่างเราก็เอาไปปลูกต้นเดี่ยวๆเพื่อความสวยงามต่อไปค่ะ ในภาพอันนี้นะคะก็จะเป็นตอลิเทโลที่ปาเพาะเมล็ดนะคะ จะโตค่อนข้างช้ากว่าที่ชำหน่อเนอะเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานเลยแหละ ข้อแนะนำนะคะสำหรับการเพาะเมล็ดอย่างเงี้ยก็คือเราต้องอัพกระถางเขาเรื่อยๆค่ะ พออย่างเงี้ยกระถาง 2.5 นิ้วรากเขาเต็มแล้วก็เปลี่ยนเป็น 4 นิ้วได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตอบูค่ะ ในภาพอันนี้เป็นตอบูต้นใหญ่แล้วนะหนามเขาจะเยอะนิดนึง เพราะว่าปลาเลี้ยงแบบแดดร้อยฝนร้อยแล้วก็เอาลงกระถางใหญ่นะคะ หนามเขาก็จะโหดๆบางต้นนะที่ปาเคยลงอ่ะคือหนามอ่ะยาวประมาณ 1 นิ้วเลย อย่างนี้นะคะ วิธีการขยายพันธุ์ก็เหมือนกันค่ะ คือการชำหน่อนะคะ แล้วก็การเพาะเมล็ดค่ะ อันนี้เป็นไซส์ที่เรา graft ได้นะคะ ก็จะอยู่ที่ไซส์ประมาณ 20-30 เซนค่ะ เวลาที่เราจะ graft นะคะปาจะแนะนำว่าถ้าตอเราเลี้ยงยาวหน่อยเนี่ย ให้เราตัดส่วนหัว เหลือเยอะหน่อยนะคะ เหลือเยอะนิดนึงประมาณนี้ที่นิ้วปาทำลูกศรอยู่เลยนะคะปึ๊บแล้วก็เอาส่วนหัวเนี่ยเอาไปชำต่อได้เพื่อไม่ให้แบบเสียของอะนะคะ แล้วก็ส่วนข้างล่างเราก็ graft ไปค่ะ อันนี้เป็นตอสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็สามเหลี่ยมลูกผสมเนอะในภาพนี้เป็นตอสามเหลี่ยมลูกผสมค่ะ ลำต้นก็จะมีสามเหลี่ยมแล้วก็ต้นจะเล็กกว่าสามเหลี่ยมธรรมดา อันนี้ที่จับอยู่เป็นสามเหลี่ยมธรรมดานะคะ วิธีการขยายพันธุ์เร็วที่สุดก็คือการชำหน่อค่ะ ตัดเป็นข้อๆแล้วก็ชำได้เลยนะคะ อันนี้เป็นตอหนามดำค่ะ อันนี้ก็ นิยมในการ graft พอสมควรเลยใช้เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะทนค่ะ graft ไม้ Cactus ได้เกือบทุกชนิดเลยนะคะ แต่ว่าตอหนามดำก็จะมีราคาแพงกว่าพวกตอสามเหลี่ยมหรือว่าตอบูค่ะ วิธีการขยายพันธุ์นะคะก็เหมือนกันคือการชำหน่อแล้วก็การเพาะเมล็ดค่ะ วิธีที่ ฮิตสุดก็คือการชำหน่อค่ะ อันนี้ก็คือภาพ ต้นที่เขากำลังจะออกดอกนะคะตอหนามดำก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปของปาที่ทำออกมาจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม PB cactus Channel ค่ะ แล้วก็ปาฝากเพจ Facebook ของร้านด้วยนะคะ PB Cactus PB Cactus สนามหลวง 2 ค่ะ ขอบคุณค่ะ